こんにちはโปเต้เดสึสวัสดีนะครับโปเต้ครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Skin-Mind by Potae เย้เสียงแห้ง <laughs> อ่ะสู้นะครับ วันนี้นะครับใครที่มีปัญหาสิวแบบว่าเกิดมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าเฮ้ยตัวเองก็ทำความสะอาดผิวหน้าค่อนข้างดีแล้วนะแต่ทำไมยังมีสิวอยู่ใช่ไหมครับ ผมจะบอกว่าในกรณีคุณผู้ชายก่อนแล้วกันนะครับ ที่ไม่ได้แต่งหน้าอย่างผมเองก็ไม่ได้แต่งหน้าเนาะก็แต่เราใช้ครีมกันแดดไงครับครีมกันแดดมันมีส่วนผสมที่มีส่วนของน้ำมันอยู่ในครีมกันแดดฉะนั้นเวลาทาไปแล้วน่าจะมีความมันเงานะครับมีความเมือกโดนแดดไปครึ่งวันน่าจะวาวน้ำมันเยิ้มนะครับผมในครีมกันแดดมีส่วนผสมของน้ำมันน้ำมันเกาะอยู่บนผิวหน้าเรา ในการทำความสะอาดตอนเย็นหลังกลับถึงบ้านเนี่ยผมจะบอกว่าเราก็ต้องเอาน้ำมันกับน้ำมันบนหน้าเราเนี่ยไปเจอกันนะครับแล้วนวดออกสิ่งสกปรกมันจะออกไปได้เคลียร์ดีกว่าเอาสิ่งสิ่งเดียวกันไปล้างชะล้างมันออกมายังไงก็เคลียร์กว่านะครับแต่น้ำหน้ามีน้ำมันอยู่ แต่เอาตัวโฟมตัวสบู่ไปล้างหน้าโฟมกับสบู่เป็นไรด่างด่างเจอกับน้ำมันมันก็ไม่เข้ากันยังไงก็ล้างหน้าไม่สะอาดเคลียร์นะครับผมฉะนั้นเกิดอะไรเกิดอาการสิวอุดตัน <laughs> แล้วเป็นไงรำคาญใจถูกต้อง แล้วในยิ่งถ้าผมเป็นสิวอุดตันผมทำอะไรผมบีบนะครับผมไม่ให้เหลือนะอันนี้ก็มีมาเม็ดนึงเห็นไหมครับแต่ส่วนใหญ่หน้าไม่มีอะไรแล้วเนาะเนี่ยพอมีไม่ได้นะครับมีคือผมแงะแกะเกาออกทันทีเลย ก็มารักษารอยเอาทีหลังนะ ซึ่งการรักษารอยสิ่งที่คุณต้องทำใจก็คือเรื่อยๆเรื่อยๆใช้เวลารอมันไปนะครับผมมันคงไม่ได้แบบโอ้วันนี้หายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาล่ะนะครับผมวันนี้นะครับยังไงผมแนะนำว่าให้ทำความสะอาดผิวหน้านะครับเดี๋ยวนี้นะครับทำความสะอาดผิวหน้า1ขั้นตอนไม่พอแล้วนะไม่พอแล้วจริงๆเพราะว่ามลภาวะในอากาศเราทั้งฝุ่นละอองทั้งคราบความมันต่างๆนะครับมลภาวะพวกนี้มันมีความเข้มข้นสูงมากขึ้นฉะนั้นสิ่งสกปรกมันจะเข้าไปรบกวนในรูขุมขนบนผิวหน้าเราก็เยอะขึ้นด้วยการทำความสะอาดผิวหน้าก็คงต้องเป็น2ขั้นตอนหรือ3ขั้นตอนแล้วนะครับ double cleanse หรือ triple cleanse แล้วนะครับ1ขั้นตอนอาจจะพอมั้งแต่ผมเชื่อว่าไม่พอแล้วเพราะว่า1ขั้นตอนก็ยังเกิดสิวอยู่แต่ถ้า2ถึง3ขั้นตอนสิวจะไม่ค่อยเกิดแล้วนะครับผมผลิตภัณฑ์วันนี้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์อยู่ในแบรนด์ดังของญี่ปุ่นนะครับแต่ราคาน่ารักมากทิ้งตัวนี้นะครับเขาชื่อว่า Muji Cleansing Oil นะครับต้องบอกว่าแบรนด์ Muji นะ เป็นแบรนด์ที่ขายสินค้าหลากหลายประเภทนะครับราคาจะอยู่ตั้งแต่ระดับกลางจนถึงแพงนะครับผมเพราะ Quality ของ Product ในร้านเขาค่อนข้างดีใครหลายคนอาจจะชอบนะครับเดินเข้าไปดูเล่นๆก่อนก็ได้ถ้าคุณยังรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าจะซื้อหรือเปล่านะครับผมแต่ Product หนึ่งที่ผมยืนยันว่าถูกและดีเหลือเชื่อว่ามีอยู่ในร้านมูจิก็คือเจ้า cleansing oil เนี่ยแหละคือราคาของ cleansing oil ตัวนี้นะขวดนี้อยู่ที่ขนาด 200 ml นะผมซื้อขวดเล็กมาขวดใหญ่ 400 ml นะครับ200 ml ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ200กว่าบาทนะราคาดีนะครับเหลือเชื่อคือเดินเข้าไปแบบเฮ้ยมูจิมีของถูกประมาณนี้ด้วยเหรอคือมันอาจจะไม่ได้ถูกมากถ้าเทียบกับ cleansing oil ที่อยู่ในกลุ่ม drugstore ที่แบบว่าอาจจะถูกกว่านี้อีกใช่ไหมแต่ว่าเฮ้ยคุณ คุณภาพความเป็นแบรนด์มูจิมันเชื่อถือได้แน่นอน ฉะนั้นมันต้องดี ผมเชื่ออย่างนั้นนะว่าตัวผมเองก็ใส่เสื้อมีมูจิอยู่บ้างเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับ ผมรู้เลยว่าเฮ้ยนี่มัน 7-8 ปีเสื้อเชิ้ตตัวนั้นยังดูใหม่แล้วก็ยังใช้ดีอยู่มากนะครับผมเอาล่ะนะครับกลับเข้ามาที่ตัว cleansing oil นะ คือตัวนี้ cleansing oil ก็คือน้ำมันล้างหน้านะครับ แล้วก็อยู่ในประเภท cleansing กับ cleanser ใช่ไหม ตัวนี้อยู่ใน cleansing นะครับ ชื่อก็บอกแล้ว cleansing oil cleansing ก็คือมีหลากหลายประเภทมากนะครับ ก็มีเจ้า cleansing oil cleansing balm cleansing water นะครับ cleansing milk ใดๆก็แล้วแต่ไปเลือกใช้ได้เลยนะครับ ตัวผมเนี่ยเลือกที่จะใช้ cleansing oil นะครับผมตอนแรกก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนหน้ามันแล้วเราจะใช้ cleansing oil มันจะ work หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอ้ยกลัวมันจะเกิดสิวอีกก็หน้าก็มันมากพอคนละเรื่องกันนะครับยิ่งหน้ามันยิ่งต้องใช้ cleansing oil ล้างหน้านะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ cleansing oil ไม่ได้ทำให้หน้าคุณมันขึ้นนะเขาแค่เอาน้ำมันไปชะล้างน้ำมันบนผิวหน้าชั้นนอกของคุณออกนะครับแต่เขาไม่ได้บำรุงเพื่อไปเติมน้ำมันให้ผิวเราฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคนละเรื่องกันฉะนั้นใช้เลยนะครับแล้วผมจะบอกว่า cleansing oil เนี่ยคนที่ยังไม่เคยใช้หรือลังเลใจที่จะใช้นะข้อหนึ่งที่ผมจะฝากไว้ก็คือ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณได้ใช้มันนะครับคุณจะหยุดใช้มันไม่ได้อีกไปตลอดเลยบอกเลยนะครับไม่ว่าคุณจะลองโดยแบรนด์ไหนนะ cleansing oil จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะผูกพันกับชีวิตคุณไปอย่างพันธนาการแน่นอนแล้วผมจะบอกว่าเหมือนกับกรณีอะไรคนที่ไม่เคยใช้ลิปมันลิปบลามนะครับผมเมื่อคุณได้ลองใช้คุณจะหยุดทาไม่ได้นะครับเหมือนกันเคสเดียวกันเลยกับ cleansing oil นะครับผมต้องบอกว่า cleansing oil ของมูจิเนี่ยมีกัน2สูตรนะครับสูตรแรกก็คือสูตร sensitive นะครับตัวนั้นเหมาะกับคนผิวแห้งนะครับแล้วก็คนที่ผิวแพ้ง่ายนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับสูตร mild นะครับสูตร mild มารุโดะนะครับสูตร mild เหมาะกับคนผิวมันนะครับแล้วก็ผิวผสมนะครับผม ไปเลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยแต่สูตรที่ขายดีในร้านนะครับที่ญี่ปุ่นตอนนี้ที่ผมเห็นก็คือแทบจะไม่หลงเหลือไม่ค่อยเหลือคือไอ้สูตร sensitive เหลือนะแต่สูตร mild เนี่ยเกลี้ยงเลยอะไม่ค่อยเหลือในร้านฉะนั้นสูตร mild เป็นสูตรที่ดีแล้วผม research จากนักศึกษาในเอกภาษาไทยเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยนักศึกษาญี่ปุ่นเนาะก็ถามว่าส่วนใหญ่ทุกคนเลือกใช้สูตรนี้นะครับค่อนข้างดีนะครับเนื้อเบาผมเชื่อว่าที่ทุกคน happy กับตัวนี้เพราะว่าเนื้อเขาเบากว่าทำไมหรือไอตัว sensitive นั้นสูตร sensitive นั้นเนื้อเขาจะหนืดหนักกว่าเหมาะกับคนที่เป็นผิวแห้งไงนะ ฉะนั้นตัวนี้เนื้อเบาเนื้อเป็นน้ำเหลวๆกุ๊กกลิกอย่างนี้นะครับใช้แล้วก็นวดแบบเบาสบายผิวนวดไปเรื่อยๆมันยิ่งทำให้เรารู้สึกอยากนวดนะครับผม แต่ cleansing oil ก็มีกันหลายแบรนด์เนาะในกลุ่ม drugstore เองก็มีหลายแบรนด์มีตั้งแต่ Luxury Brand ก็ที่ผมรีวิวแล้วก็คือ Ting Tree นะครับผมแล้วก็ Softimo Ting นะครับผมแล้วก็ Tsuruha ยังไม่ได้รีวิวแต่ Tsuruha ใช้ดีเป็นเบอร์หนึ่งในใจผมเดี๋ยวรอจากต่อจากคลิปมูจินะจะเป็น Tsuruha นะครับอดใจรออีกนิดนึงนะอาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับผมทีนี้กลับมาที่มูจิก่อนมูจินี่อยู่เป็นเบอร์2ในใจนะครับผมมูจิที่ค่อนข้างประทับใจเพราะว่าตรงเนื้อน้ำนี่แหละเนื้อมันเบานะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราสนุกกับการนวดแล้วมันเคลียร์แน่ๆว่ามันจะไม่ทิ้ง ความมันตกค้างบนใบหน้าเราซึ่งมันจะเป็นสาเหตุในการไปเกิดการอุดตันในรูขุมขนเนาะมันก็เป็นสิวอีกตัวนี้สบายใจได้เลยว่าไม่ทิ้งความมันหลังจากล้างแล้วนะครับผมขั้นตอนการใช้ของเขานะครับก็คือคุณต้องมือแห้งหน้าแห้งเนาะนวดได้เลยนะครับหลังเลิกงานกลับบ้านมาหน้าคุณจะมีฝุ่นมีเมือกหน้าเมือกหน้ามันใดๆไม่ต้องล้างน้ำเปล่านะครับกดไอ้นี่ไปเลยนะครับ2ปั๊มปั๊มเดียวไม่ได้ด้วยนะต้อง2ปั๊มนะครับเพราะถ้าปั๊มเดียวไม่พอจริงๆกด2ปั๊มเสร็จนวดในมือเสร็จแล้วก็วนออกนะครับบนผิวหน้านะครับวนไปเรื่อยๆ1นาทีสัก1นาที1นาทีครึ่งแล้วแต่หรือใครอยากนวดนานกว่านั้นได้ตามสะดวกเลยนะครับก็นวดไปแล้วสำหรับผม1นาทีปึ๊บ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 ก็ไม่ต้องถึงขั้นจับเวลาแบบซีเรียสมากเนาะเอาเป็นว่าประมาณ1นาทีแล้วเสร็จแล้วเอามือนะครับไปล้างไปชโลมน้ำมานะครับให้มือเปียกๆน้ำนะครับแล้วนวดซ้ำไปบนน้ำมันบนหน้าเราอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดเป็นเนื้อมิ้วนะครับเนื้อน้ำนมนะครับพอมันเกิดเป็นเนื้อมิ้วเนื้อน้ำนมเนี่ยมันจะทำให้การเอาน้ำเปล่ามาล้างหน้าเนี่ยมันจะออกง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับจบเลยนะครับกับการทำความสะอาดผิวหน้าด้วย oil นะครับผมเสร็จแล้วคุณจะต่อด้วยอะไรต่อด้วยโฟมล้างหน้ากลุ่ม cleanser นะครับโฟมล้างหน้าคุณก็เอาโฟมล้างหน้าหรือสบู่ก้อนล้างหน้าใดๆนะครับมาใช้ต่อได้เลยนะครับอีกสักรอบนึงถามว่ารอบเดียวได้ไหมรอบเดียวก็ได้แต่ผมว่าไม่พอแล้วไงปัจจุบันมลภาวะในอากาศมันเยอะจริงๆฉะนั้นขอเป็น 2-3 รอบเนาะ double cleanse หรือ triple cleanse นะครับเหมาะมากนะครับผม เอาล่ะ เจ้า cleansing oil ของแบรนด์มูจิเนี่ยเขามีส่วนผสมเด็ดๆอะไรมาบ้างนะครับผมบอกเลยนะครับว่าให้น้ำมันมาถึง 3 ชนิดนะครับ Olive Oil นะครับก็คือน้ำมันมะกอกนะครับผม jojoba oil นะครับน้ำมันเมล็ด เจ้าโจโจบานะครับผมแล้วก็ sunflower seed oil นะครับก็คือน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันนะครับผมกลุ่มนี้นะครับเป็นน้ำมันที่จะทำให้เรานวดนะครับแล้วมันมีความอ่อนโยนต่อผิวผมบอกแล้วเนาะผลิตภัณฑ์ใดๆก็แล้วแต่ที่ผลิตมาจากแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับประเทศนี้เขามีคนที่มีสภาพผิวแพ้ง่ายอยู่ค่อนๆประเทศฉะนั้นผมบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเขาจะอ่อนโยนต่อผิวฉะนั้นคนที่มีผิวแพ้ง่ายใช้ได้อย่างสบายใจนะครับผมนี่นะครับน้ำมัน3ตัวนะครับสำหรับนวดวนไปอย่างสบายใจแล้วมีอะไรมาอีกมีเจ้าน้ำดอกส้มนะครับผมแล้วก็น้ำแอปริคอตตัวนี้จะมีวิตามินซีอยู่ช่วยอะไรนะครับช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว dead cell คราบเคราตินคราบหมองคล้ำต่างๆที่อยู่บนผิวชั้นนอกของเราให้ออกไปและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนกระตุ้นการสร้างผิวใหม่ที่เผยผิวใหม่ให้ดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นออกมาด้วยนะครับบางทีเราอายุเยอะแล้วคราบที่มันเป็นพวก dead cell อ่ะผิวตายผิวชั้นนอกอ่ะมันออกโดยธรรมชาติเองไม่ได้อ่ะมันแบบ28วันเขาบอก28วันผลัดทีใช่ไหมซึ่งบางทีเราแบบอายุเยอะมันไม่ได้ผลัดได้ตามกำหนดการแบบนั้นพอมันไม่ออกปุ๊บมันก็ทำให้เกิดการหมองคล้ำบนผิวชั้นนอกของเราหน้าเราก็จะดูหมองคล้ำมากยิ่งขึ้นฉะนั้นตัวนี้นะครับน้ำแอปริคอตกับน้ำดอกส้มจะช่วยกระตุ้นนะครับแล้วก็บำรุงไปด้วยในตัวนะตัวนี้นะครับหลังล้างไม่ทิ้งความมันเราแน่นอนนะครับผมสบายใจได้นะมีอะไรอีกนะครับตัวนี้มีวิตามิน E มาให้นะครับเพื่อช่วยเรื่องของผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นหลังล้างนะครับจะไม่ทำให้หน้าแห้งตึงจนเกินไปแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นนะครับโดยไฮยาลูรอนนะครับผมก็มีมาในขวดนี้เหมือนกันนะครับเขาเติมความชุ่มชื้นนะครับแต่เขาไม่เติมน้ำมันให้ย้ำอีกทีว่าสบายใจเรื่องหน้าเมือกหน้ามันหลังล้างได้เลยว่าไม่มีนะครับผม มูจิเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพมากนะ ส่วนใหญ่เขาทำของที่มีคุณภาพระดับกลางจนถึงระดับสูงนะครับ ฉะนั้นพวกคุณภาพระดับล่างจะไม่ได้มี ฉะนั้นราคาเขาก็เลยสูง แต่ตัวนี้ Amazing ไงครับว่าราคาแบบโอ้โห ซื้อได้จับต้องง่าย 200 กว่าบาทไปจัดกันได้เลยนะครับ ตามร้านมูจิสาขาในประเทศไทยนะครับ ดูได้เลยว่าห้างไหนใกล้บ้านคุณและมีแบรนด์มูจิตรงไหนใกล้บ้างนะครับ ก็ไปจัดได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากออกจากบ้านนะครับ ช่วงนี้ก็สั่งซื้อออนไลน์นะครับ Shopee Lazada ก็สั่งไปเลยนะครับผมไม่ได้อยู่เมืองไทยเนาะ ฉะนั้นผมจะไม่แนะนำร้านอะไรได้บอกไม่ได้นะครับ ต้องไปเลือกดูกันเองเนาะ ตัวนี้นะครับมาเพื่อล้างครีมกันแดดล้างเมคอัพออกได้ดีนะครับ แล้วก็ยังไงนะครับเขาปลอดภัยนะครับไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการอุดตันนะครับหรืออาการแพ้นะครับ ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม ไม่มีน้ำมันแร่นะครับ สบายอกสบายใจที่จะใช้ได้เลย วันนี้ต้องจากไปก่อนนะ ยังไงใครอยากจัดอยากลองไปจัดกันได้เลยนะ ยังไงรบกวนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งทิ้งให้เป็นกำลังใจสำหรับผมด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าสุดที่รักของผมกำลังจะมาแล้วบ๊ายบายไซโยนารารักษาสุขภาพนะครับ